ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องยามมะแลงครับ ช่วงค่ำๆนะครับ มาทักทายพี่น้อง อัน ช่วงค่ำๆครับ อดินพาพี่น้องเลาะเบิ่งทงให้ทงหน้าครับฝนมาทันตก มาอีกเลยครับนี่ครับทงหน้าบาวดิน อากาศยามมะแลงนะครับ สาวเฮ็ดเผิงครับ สาวเฮ็ดเผิง ผูกสาวเฮ็ดเผิงไว้กับสาวสวยครับนะ สาวเฮ็ดเผิงผูกไว้ ของหน้า ไถหน้าหดไว้กะ หญ้าขึ้นอีกแล้วครับฝนบ้านละตกลงมาใส่ครับ สาวเฮ็ดเผิง สาวเฮ็ดเผิงโอ้สาวเฮ็ดเผิงอยากเข้ากล้อง สาวเฮ็ดเผิงอยากเข้ากล้อง
โอ้ยหนูกินยาอิ่มอิ่มจ้า หนูกินยาอิ่มหลายจ้า
อืมหนูจะควบหนูจะควบพี่น้องมึงเนี่ย นี่ สาวเฮ็ดเผิงเอาเฮ็ดเผิงหนูจะควบคักปานยังบุญสาวสวยอยู่บุญครับ ครับ สาวเฮ็ดเผิงทงไห้ทงหน้าคำคำ ช่วงแรงๆครับ ฟังนี่บ่าวดินสีดำเอาครับกับบ่าวบอย อันนี้บ่าวบอยว่านแหละครับฟังนี่ว่านเอาครับเป็นข้าวเจ้าครับ ครับผม ครับ โอ้ย โอ้พากันมาขวดตะกันเทน้ำ บ่าวดินแนมเห็นน้ำขอนนะครับ ไปเบิ่งกันน่าสิมีหวกบ่ครับ ถ้ามีหวกมือหนาบ่าวดินสี มา สอนกับบ่าวบอยครับสอนหวก ฮวกกบ สิมีอยู่บ่จัก เห็นบ่อนยุบยับยุบยับยุบยับอยู่พี่น้อง มันจะมีหวกว่าโอ้ยมีอีหลีครับ มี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  นั่น บ่อนยุ่มยิบยุ่มยิบอยู่นะโอ้ยฮวก อ่านฮวกหลายอยู่ โอ้ย ว้ายว่าสิบ่มีพี่น้องมึงนี่ พุ่น ยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับอยู่ฮวกกบครับฮวกกบ อืม บ่าวดินสิมาสอนให้แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งครับมื้อหน้า ครับ นี่บ่ทันได้บกเลยพี่น้อง เอาขี้งัวขี้ควายลงครับแล้วฮวกเพิ่นจะตัวใหญ่เด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวดินสิพากันมาสอนมึง มีแต่มีฮวกกบมีฮวกฮวกเขียดจะหน้าก็มีครับ โอ้ พอดีละ น้ำไม่สมไว้ไปอู้ใส่น้ำไม่สมแซ่บๆเลยครับ นั่นฮวกกบฮวกกบ ครับทงไห้ทงหน้าเนี่ยมาแรงทักทายพี่น้อง ช่วงค่ำๆพาพี่น้องมาเบิงทงไห้ทงหน้าบ้านบ่าวดินครับ อันนี้ไถหดไปละรอบหนึ่งครับพี่น้อง แต่ก็หญ้าขึ้นอีกแล้วครับ เพราะว่า ฝนยังบ่ทันตกมาใส่อีกนะครับน้ำกับบ่ทันได้อยู่โตปานใดครับ นี่บ่าวดินสิมาสอนฮวกกับบ่าวบอยพี่น้อง ฮวกก็สิตัวใหญ่ครับ ฮวกกบนะครับฮวกกบ บ่อนเงียบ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 อยู่ ชมทงไห้ทงหน้าช่วงค่ำๆครับ เที่ยงไห้เที่ยงหน้าบ้านเบ้าดินครับ ตอนนี้ก็ หกโมงกว่าครับ อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอยู่ทงไห้ทงหน้า ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับ ช่วงนี้บ่าวดินก็ได้ลงแต่คลิปหาหน่อไม้ล่ะครับเพราะว่าได้เอาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ ข้าวพาย กำลังงามครับข้าวพายบ่าวบอย อยากงามเลยพี่น้อง เสียงนกตุกห้องดังตุ๊ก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  อ่าครับพายบ่าวบอย กำลังงามเลยครับ นี่ครับ ชมทงไฮทงหน้าช่วงค่ำๆครับผม อาดินขอบคุณกำลังเออกำลังใจเด้อครับจากพ่อแม่พี่น้อง ครับ ก็มีแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นมาบ่าวดินทักทาย ให้หน้าให้แม่เบิ่งแน่บ้านบ่าวดินให้หน้าอยู่ อยู่แบบใดอยู่จังใดนะครับบ่าวดินกะ เอาลงให้แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งเด้อครับ ครับตะเวนคอยคำแล้วส่งกำลังใจจากอีสานบ้านเฮา จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองสามสิบบาทน้องสางน้อยส่งเป็นกำลังใจให้ พ่อแม่พี่น้อง แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆหม่องบอนเด้อนี่แหละครับให้หน้าบ้านบ่าวดินเบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้อง เห็นขี่ตะเวนบ่ครับพุ่นนะ คอยคำมาแล้วกินหอดบ้านกินหอดเฮือนบ่ครับผู้ไปอยู่ทางต่างแดนครับ แสงตะเวนคอยคำลงผู้ไปอยู่ไกลบ้านไกลเฮือน ก็กินหอดพ่อกินหอดแม่คือว่าล่ะครับถ้าบ่าวดินไป อยู่ไกลทินไกลหม่อง บ้านเกิดเมืองนอนบ่าวดินก็เห็นตะเวนค่ำๆบ่ว่าแต่อยู่ไสก็ฟ้าห้องฝนตกก็สิกินฮอดบ้านกินฮอดพ่อกินฮอดแม่คือกันเบิดสุคนเนาะครับเนาะบ่าวดินเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องผมเบิดสุคนเด้อครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแรงสุขุสุคนเด้อกินฮอดบ้านกินฮอดเฮือนกินฮอดฮอยดินถิ่นอีสานเด้อครับ สวัสดีครับ